สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่ที่อู่ชายใหญ่เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับชายใหญ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเลยนะครับ ผมหาขากล้องก่อน โอ้ หาช่างครับ หาช่าง หาช่างมาช่วยถอดประกอบนะครับ อะไหล่ตกแต่งนะครับ บังฝุ่น ไฟ เบาะ บังโคลนนะครับ โอ้ สั่นนิดนึง เดี๋ยวผมหาที่ตั้งก่อนแป๊บนึง สวัสดีครับพี่เอ็ม สวัสดีพี่ดอมแม็กซิ่งนะครับ 20 สวัสดีฮะ สวัสดี FC จากกาญจนบุรีครับ สวัสดีครับ เนี่ยผมอยากได้ช่างมาช่วยนะครับ ถอดเบาะถอดพรมนะครับ ดูดฝุ่นซักล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่อะไหล่ตกแต่งฝาครอบล้อมั่งไฟมั่งนะครับ ใส่ไฟใส่บังโคลนบังฝุ่นนะครับ คันนี้ไปน่าจะกาฬสินธุ์นะครับ คันหลังไปขอนแก่น สวัสดีครับ สยามไทย คันนี้โรบอคอปนะครับ 4HK ฝนตกพี่ฝนตกเพิ่งหยุดช่วงบ่ายครับ ตกแทบทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานละ งานผมช้ามากครับ มันไม่มีช่างมาช่วยนะครับ เนี่ยสีทำเสร็จแล้วมันต้องมาใส่เจาะใส่ไฟนะครับ ใส่ไฟเนี่ยมะโคนยังไม่ได้ใส่เลยครับนี่เสร็จแล้วนะครับ ใส่ไฟใส่หมวกอะไรตกแต่งนะครับ
ร่างคนไม่เห็นงานชั่วโมงเดียว
นี่คือเหลือกาบประตูมือจับนะครับ แล้วก็บันไดข้าง นี่เปลี่ยนยางนะครับ ใส่ไฟเจาะใส่ไฟไปแล้วนะครับ กล้องไม่ชัด เดี๋ยวนะ มันเริ่มจะมืดแล้วมั้งพี่ มืด เริ่มจะมืดแล้วครับ พี่สมพร สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ
ประมาณ
สวัสดีครับ ช่างเก่ง กราบสวัสดีครับ10 นิ้วอันสั้นคลูคลีดมดีๆได้กินประแดกอึ้งนะครับกราบงามๆตรงระหว่างกลางใจครับพี่ รับครับท่านอาขารอเลยพี่ งานเยอะมากเลยครับค้าง ลูกค้าเยอะมากครับ คันเหลืองก็ยังไม่เสร็จเลยคันทองเพราะว่าผมไปซื้อเคนมา เคนมันเล็กไปครับลูกค้าอยากได้เล็กที่ผมซื้อมามันเล็กไปมันติดถังทิฟฟี่ครับมันหุบขาไม่ได้นะครับ ผมต้องไปซื้อใหม่มาให้ลูกค้านะครับ ซื้อมามันสีมันมีถลอกบ้างผมเลยทำสีให้ใหม่ ยังเหลือประกอบนะครับ เนี่ย คันนู้นก็ลูกค้าภาคใต้นะครับ อันนี้โคราช ข้างหลังขอนแก่นอันนี้น่าจะกาฬสินธุ์หรือร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ อันนู้นจันทบุรี ไอ้นู่นศรีสะเกษนะครับ อันนี้ ชุมพรมาเมื่อวานนะครับมาจะโอนเงินมามัดจำ แต่ยังไม่ได้มัดจำนะครับ คันนี้ไปกรุงเทพ ข้างใน12 ล้อไป อะไรอะ สกลนครนะครับ มีคันนี้พี่เก่งไม่เข้าใครออกใครครับ ภาคกลาง นะครับ รถไฟไหม้อยู่กระสัง ไฟอะไรพี่ ถ้าเป็นไฟแนนซ์เนี่ยดับยังไงมันก็ไม่ดับนะพี่นะ <laughs> เออ ผมอยากได้ช่างมาช่วยมากเลยครับ แต่ขอแบบ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนะครับ มีข้าวให้กิน มีบ้านให้อยู่แต่รูดันมาหาเองครับ อยากได้รถดำต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ เท่าที่จ่ายมานั่นแหละครับ <laughs> รถมาถึงแล้วนะเสี่ย เสี่ยเล็ก ติดต่อดินด่วนเลยครับ ผมบอกแกไปแล้วครับ ทหารก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันยิงคนตายครับ ครูก็ยังยิงนะครับ ตำรวจแม่งเดี๋ยวเอาถุงมาคลุมหัวอีกครับ ไม่ไหวไม่ไหวพี่ แถลงข่าวก็แม่งแถลงข่าวให้ลูกน้องแก้ตัวไอ้ชิบหาย เพื่ออะไรครับ สังคมไทยอยู่ยากครับ มีใครนะครับใจรัก ชอบตกแต่งรถนะครับ เชิญได้เลยนะครับ มีข้าวให้กินครับ มีห้องพักให้อยู่ แต่รูดันไม่มีครับ ไปหาเอาเองครับ สวัสดีครับ รถแมคโครอาร์ม เงินเดือนไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> อย่าเอาถุงครอบหัวช่างแก้วเด้อชายใหญ่ ไม่ครอบแล้วครับ นี่ตอนเย็นครับ ทำงานเหนื่อยก็มีนี่ครับ ใครไม่กินเหล้าก็
ไก่
กินกับครับ เออเห็นไก่ไหมพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับ
เป็นร้านอะไรบ่แซ่บ
ไม่มีอะไรกินครับ ต้มไก่กินเล่นๆ แซ่บวะช่างแก้ว
น้ำมันกินน้ำตาย
โอ้ ซิมเบิ่งพี่น้อง โอ้
คัก
คัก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  หมดแล้ว <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ใส่หม้อ
มันดูสะอาด มันสะอาด
สวัสดีครับโซโซ่
โซที่ทำที่เขามาทำ ขาวขาวปุ๊บมันเป็นของเศษเนาะขาว
ขอมะนาวในถ้วยวะ
ขาวไอ้
อันนี้บ่
ขาว
นี่บ่พี่ที่จะเอานี่ อันนี้ในจานนี่นี่
งาม
อันนี้ถ้วยอยู่ในนี่
ขาวเดี๋ยวไหนขาวดู กระบะหลุดเลย
ปาล์มอีสานใต้หกล้อแต่ง สวัสดีครับ
ผมทำเขานี่เต็มที่ประมาณสองแนวสองแนวหรอมั้ง
ใครว่างงานมาได้เลยนะครับ มาได้เลยนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าจะเอาแน่นอนครับ ขอเวลาสัก 7 วันครับ ช่วงนี้เป็น 7 วันอันตรายนะครับ แล้วก็คันเขียว เดี๋ยวลูกค้าศรีสะเกษว่าจะมาดูวันอาทิตย์นะจะทำติดเครนนะครับ รถติดเครน 15 ตันแล้วยกเสาไฟนะครับ คันนี้จะเป็นพื้นเรียบวิ่งไม้อยู่ชุมพรนะครับ ขอเวลาอีกไม่นาน คุ้นๆนะครับ <laughs> สวัสดีครับคิตตี้ คนทางนั้นพุ่นแล้ว สวัสดีครับ สุวัสดิ์ครับเพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ ของลูกกระบะสามิตคอกสูงเสมอหัวเก๋งนะครับ ไปภาคใต้ครับคันนี้ครับ วางกระบอกเรียบร้อย เดินระบบเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเหลือเติมน้ำมันยกดัมได้เลยนะครับเพลาใส่เรียบร้อย สีหัวทำแล้วนะครับ สวยมากครับคันนี้ คันนี้เป็นรถคันแรกที่ผมประมูลมาเองจากญี่ปุ่นนะครับ สวยมากคันนี้ คันนี้ของโคราชนะครับ มือใหม่วัยชรานะครับ แกเคยขับ10 ล้อ แกเลยอยากได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม อยากได้เป็นเพลาหาม ใส่หูช้าง สี่หูนะครับ โดยปกติที่ใส่สี่หูที่เป็น6 ล้อ โดยที่เราเคยเห็นโดยส่วนมากนะครับ ก็จะใส่ ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แกไม่เอาครับ แกเอาข้างเหมือนรถพ่วงเหมือนรถ10 ล้อนะครับ เอาจัดไป อันนี้ 8E นะครับ 8E ซีเรียมพอสมควรนะครับ นี่กระบะ3 ลูกนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อย เหลือ พื้นนะครับ มาปูนะครับ สั่งพื้นอยู่ยังไม่มานะครับ ของ3 คัน 1 2 แล้วก็3อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็น S700 12 ล้อแท่นเตี้ย ไปสกลนคร ทำเป็นเทรลเลอร์ นะครับเทรลเลอร์ ไม่มีสะพานเป็นท้ายลากเฉยๆนะครับ เปลี่ยนจากถุงลมเป็นแหนบนี่นะครับ วันนี้ช่างไม่มา ถ้ามาคงจะวิ่งได้ครับวันนี้ นะครับ ว่าเจาะยึดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือใส่ เพลากี้เหลือใส่เพลาหน้าเพลาหลังนะครับ นี่นะครับเพลาถุงลมเป็นถุงลมเดิมนะครับ ชอบมากๆครับ ต่อรถตามใจลูกค้า ต้องต่อตามใจลูกค้าอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ พี่ต่อ LPG ท่านประธานเอ็ม S700 หัวสูงยังครับ อยู่ที่อู่สีครับทำสีอยู่นะครับ สวัสดีครับ นายปอน โรบคอปก็เหลือ ใส่ไฟใส่บังโคลนบังฝุ่นก็จบแล้วครับ ข้างหลังก็เหลือ เปลี่ยนยาง แล้วก็ใส่บังฝุ่นนะครับ ไฟใส่ ครบหมดแล้ว เหลือเดินไฟ แอร์ฟิล์มติดแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่มดครับ พี่มดคันแพนด้านี่ครับแพนด้านะครับ ผมเหลือใส่บังฝุ่นให้พี่นะ
ไอ้นี่ก็ฟังดูแล้วแถลงข่าวเมื่อคืนน่ะ ไอ้โจ้อะ เออ มันบอกไม่ว่าก็ฟังดูเลยใช่ไหม
มันหลายมันเยอะ
เออเอาไปมาผู้ใหญ่เขาก็
เหลือใส่บังตอมือจับแล้วก็บันได เปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็ใส่บังฝุ่น ไฟ ใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ
ตายแล้วเนาะ ตายแล้วเนาะแค่นั้น ไปก็ได้ เข้าไปเรื่อยมันก็คิดเห็นอยู่แค่นั้น
ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เผื่อมีใครว่างงาน หรือว่า ไม่ว่างนะครับ แต่มีใจรักอยากมาทำงานนะครับ ตกแต่งรถ เชิญเลยนะครับ เริ่มจะมืดแล้วนะครับ แบตก็จะหมดอีกเอา โอ้โห รถคันจิก้าสีดำขายแล้วนะครับ จิก้าสีดำมีลูกค้ามัดจำไปแล้ว คันนั้นผมซื้อคนละครึ่งกับพี่โจนะครับ ช่วยกันนะครับ รถมันหลายตังค์คันนั้นนะ กะซื้อเอามันเฉยๆครับ ตอนนี้รถเสี่ยอันอู่เต็มรถเลย รถเต็มอู่เลยนะครับ โอ้